พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้ว ไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ ยี่สิบหก อกุศลมูลสามตอนที่สอง เฮ้ยแขนใจนักทำยังไงเราก็ครอบงำใจเด็กๆในโรงเรียนนั่นไม่สำเร็จสักที
เพราะมีเจ้าครูใหญ่อาโปกับพวกเจ้าศิลานั่นขัดขวางแท้ๆพวกเด็กๆถึงไม่หลงไปกับความโลภโกรธหลงได้ง่ายๆ
ก็ในเมื่อรู้อย่างนี้แล้วทำไมเราไม่กำจัดต้นตอของปัญหาไปซะเลยล่ะ
กำจัดต้นตอของปัญหาเจ้าหมายความว่ายังไงอะโมหะ
ถ้าไม่มีเจ้าศิลานั่นสักคนก็ไม่มีใครคอยปราบปีศาจในใจพวกเด็กๆได้อีกและทางเดียวที่จะกำจัดเจ้าศิลาได้ก็คือ มาแล้วเหรอสมุนข้า
เจ้าปันหายไปไหนมาเกิดเรื่องใหญ่แล้วรู้ไหม
เฮ้ยตกใจหมดเลยส้มซ่าค่อยๆพูดก็ได้ข้าแสบแก้วหูข้าหายไปหาท่านอาจารย์ที่หอทำแท้มามีอะไรหรอ
เจ้าไม่อยู่แค่ไม่กี่วันศิลาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ว่าไงนะศิลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงส้มซ่า
ศิลากลายเป็นคนเชื่อคนง่าย เจอชมพู่นักเรียนใหม่เป่าหูว่าโดนเพื่อนแกล้ง ศิลาก็เชื่อทันทีแล้วเข้าไปทำร้ายเพื่อนอีก
หาศิลาเนี่ยนะลงมือทำร้ายเพื่อน
ก็ใช่นะสิ แล้วเมื่อวานนี้ข้าก็ยังเห็นศิลาแอบขโมยเค้กจากโรงอาหารไปตั้งหลายชิ้น ทำให้เพื่อนๆหลายคนต้องอดกินเค้กเป็นอาหารว่าง
จริงเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ
ยังไม่หมดแค่นั้น ศิลากับชมพู่ยังชอบจับกลุ่มนินทาคนอื่น ข้าได้ยินมาหลายทีแล้ว ฟังแล้วโมโหแทนเลย
ไม่จริงอะศิลากลายเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงกันทั้งรังแกเพื่อนโลภอยากได้จนต้องขโมยของพูดนินทาว่าร้ายทำผิดทุกข้อทั้งทางกายวาจาใจเลย
ใช่ ตั้งแต่ชมพู่เข้ามา ศิลาก็นิสัยแย่ลง
ไม่ได้การแล้วซอมซ่าเจ้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ข้าฟังหน่อย
เรื่องก็มีอยู่ว่า พี่ราบจิ๋วสร้างสรรค์สื่อสาระดี มีคุณธรรมมาแล้วจ้า ข่าวล่ามาแรง วันนี้โรงเรียนของเราจะมีเพื่อนใหม่มาเรียนด้วย เอ๊ะ จะเป็นใครกันนะ รีบเข้าห้องเรียนไปดูกันดีกว่า
ช่วงนี้โรงเรียนดูสงบสุขดีจังเลยนะเจ้าว่าไหมกัน
สงบสุขขึ้นเยอะเลยล่ะ โดยเฉพาะเวลาที่เจ้าปันไม่อยู่แบบนี้
จริงด้วยคิดถึงเจ้าปันเหมือนกันแฮะท่านอาจารย์เรียกเจ้าปันกลับหอทำแท้ทำไมก็ไม่รู้
ทุกคนฟังทางนี้ ครูพานักเรียนใหม่มาแนะนำ เอาแนะนำตัวสิชมพู่
ข้าชื่อชมพู่ ยินดีที่ได้รู้จัก
เอ๊ะเด็กคนนี้ทำไมหน้าคุ้นแบบนี้นะเหมือนเคยรู้จักมาก่อน
ข้าจะไปนั่งตรงนั้น
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนครูยังพูดไม่จบเลย
อืม
อ้อ
จงเชื่อฟังข้าเดินออกไปซะ
โอ้
เดินออกไป
พิศวงงงงวยไปก็ไป
ทำไงดี ข้าไม่มีไอกระดานเหมือนคนอื่น เราจะเรียนยังไงดีล่ะ
เว้ยจะร้องไห้ทำไมเนี่ยหยุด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 ทุกคนมองกันหมดแล้ว
ก็ข้าไม่มีไอกระดานนี่ <laughs> เจ้าต้องช่วยข้านะ เจ้าต้องช่วยข้านะ
โอ้ยหยุดโวยวายสักทีเถอะข้าจะทนไม่ไหวแล้ว ฮะ ฮะ
เป็นอย่างที่ข้าคิดจริงๆ ศิลาเริ่มแสดงความชั่วร้ายในจิตใจออกมาแล้ว
พลังแห่งโทสะนี่ช่างรุนแรงยิ่งนักข้าสัมผัสได้ <laughs> ถ้าโทสะเพิ่มมากขึ้นกว่านี้รับรองว่าเจ้าศิลาจะต้องจิตใจเหี้ยมโหดยิ่งกว่าเจ้าโทนที่รังแกตุ๊กเหมียวแน่แน่
ต้องเอาไอกระดานมาต้องเอาไอกระดานมาเอาจากไหนดีอืม
แบบนี้ต้องดลใจให้ไปขโมยของของเพื่อนเชื่อเถอะต่อไปเจ้าศิลาจะเก่งกว่าอาหยิบโจรพันหน้าซะอีก <laughs>
อืมพราวมีของตั้งเยอะแยะไปยึดมาสักอันคงไม่เดือดร้อนหรอกนะ ขอละนะ
อะ อะไรกันเนี่ยศิลานั่นของของข้านะ
เอาเอาไป
ว้าวขอบคุณนะศิลา <laughs> ข้ามีไอกระดานใช้แล้ว
ดีแล้วงั้นข้าฟังเพลงบ้างดีกว่าขี้เกียจเรียน
หืม อืม
<laughs> นึกว่าจะเก่งสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้พวกเราอยู่ดี <laughs>
ศิลาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ
ต่อไปนี้เจ้ามากินข้าวเป็นเพื่อนข้าทุกวันเลยนะ
ได้สิข้าน่ะอยากเป็นเพื่อนกับเจ้าอยู่แล้ว
จริงเหรอดีใจจังรู้ไหมตั้งแต่พ่อกับแม่ข้าถูกพวกปีศาจจับไปข้าก็อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลย
เหมือนข้าเลยพ่อแม่ของข้าก็ถูกพวกปีศาจจับไปเหมือนกันคิดแล้วแค้นใจนัก
ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้านะเราน่ะพวกเดียวกันเลย
งั้นเราต้องคิดหาทางแก้แค้นไปด้วยกันนะชมพู่
แน่นอน
กันเจ้าคิดว่าศิลาดูแปลกๆไปไหม
เอ๊ะแปลกยังไงหรอ
ก็ตั้งแต่เด็กใหม่นั่นเข้ามาศิลาก็คลุกอยู่กับเด็กนั่นตลอดเวลาแถมยังดูเอาใจใส่กันเป็นพิเศษ
ไม่เห็นแปลกสองคนนั้นอาจจะคุยกันถูกคอก็ได้ทำไมเจ้าอิจฉาชมพู่หรอ
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยแค่แค่รู้สึกว่าชมพู่มีอะไรแปลกๆนอกจากศิลาแล้วก็ไม่คุยกับใครเลยแถมชอบมองพวกเราด้วยสายตาแปลกๆด้วย
เฮ้ยคิดมากนะพราวเฮ้อ
เจ้าเหรอชื่อพราว
อ๋ออ๋อใช่ข้าชื่อพราว
เจ้าสวยมากเลยเหมาะกับดอกไม้ของข้าที่สุดอ่ะข้าให้
เอ๊ะให้ข้าเหรอน่ารักจังเลยขอบใจนะ อะ
ไม่นะ
เกิดอะไรขึ้นนะชมพู่เฮ้ย
ใจร้ายที่สุด
เดี๋ยวก่อนนะข้าไม่ได้ตั้งใจ
ข้าอุตส่าห์ให้ของขวัญเจ้าเพราะอยากเป็นเพื่อนด้วยแต่เจ้ากลับทำลายน้ำใจข้าแบบนี้
อ๋อ
เฮ้ยพราวทำไมเจ้าทำนิสัยแย่ๆแบบนี้
ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะชมพู่ทำมันหล่นแตกเองต่างหากล่ะ
ที่นี่มีแต่คนใจร้ายข้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ข้านึกว่าเจ้าจะนิสัยดีขึ้นแล้วนะพราวที่ไหนได้ยังนิสัยเสียเหมือนเดิมฮะ
ฮะ
ชมพู่รอด้วย
ทำไมต้องว่าข้าขนาดนี้ด้วยศิลาปากร้ายใจร้าย
นี่ล่ะเรื่องจริงทั้งหมด
ถ้าศิลาเป็นอย่างที่เจ้าเล่ามาทั้งหมดนี่ข้าชักเป็นห่วงศิลาแล้วล่ะสิ
ศิลาถูกปีศาจโลภะโทสะโมหะครอบงำจิตใจซะแล้วเจ้าปันจะหาทางช่วยศิลาได้อย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย
ศิลาเจ้ายืมเงินข้าไปแล้วไม่คืนลืมแล้วหรอ
เอ๊ะข้าเคยยืมเงินเจ้าตอนไหนเนี่ยจำไม่ได้เลยจริงๆ
แหมอยู่ๆสัญญาก็ไม่ทำงานขึ้นมาเชียวนะ
สัญญาอะไรข้าไม่ได้สัญญาอะไรไว้นะ
ข้าพูดถึงสัญญาที่แปลว่าความจำได้หมายรู้จำรูปจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำสัมผัสจำเรื่องราวต่างๆได้ต่างหากแล้ว
อ๋อข้าก็นึกว่าหมายถึงสัญญาว่าจะคืนเงินซะอีก
แล้วจะคืนไม่คืนอย่ามาทำเป็นลืม
<laughs> คืนจ้าคืนจ้า
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
ในตอนต่อไปศิลากลายเป็นพวกเดียวกับชมพู่ไปซะแล้วเฮ้ยนั่นมันปีศาจโลภะโทสะโมหะไม่ใช่หรอทำไมถึงมาอยู่กับศิลาได้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ